สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์นะคะ เป็นการตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์สำหรับการเตรียมสอบ PAT 1นะคะ ซึ่งมากันในชุดที่ 2 ข้อที่ 41 นะคะ โจทย์เขาบอกว่าถ้า a เท่ากับลิมิตของ x กำลัง2ลบ1หารด้วย square root 2ลบ square root x กำลัง2ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1และ b เท่ากับลิมิตของ square root 4x กำลัง2ลบ4ทั้งหมดหารด้วย2ลบค่าสมมูล x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2นะคะ แล้วเขาถามว่า a ลบ b จะมีค่าเท่าใด อ่ะ เริ่มเลยนะคะ วิธีทำ เราเริ่มจากการหาค่า a ก่อนนะคะ จาก a เท่ากับลิมิตของ x กำลัง2ลบ1หารด้วย square root 2ลบ root x กำลัง2ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1นะคะ แล้วเราก็จะเอา conjugate ของตัวส่วนเนี่ยคูณเข้าไปนะคะ ซึ่ง conjugate ของ square root 2ลบ root x กำลัง2ลบ1เนี่ยก็คือเปลี่ยนจากลบให้เป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็น square root 2ลบ root square root x กำลัง2บวก1นะคะ ก็จะได้เป็นลิมิต x กำลัง2ตรงนี้ x กำลัง2นี้ก็แยกได้นะคะ เป็น x ลบ1คูณด้วย x บวก1แล้วก็คูณด้วย ส่วนในนี้ก่อนแล้วกัน ส่วน square root 2ลบ root x กำลัง2ลบ1ตัวเศษนะคะก็คูณด้วย square root 2ลบ square root x กำลัง2ลบบวก1นะคะ ทั้งเศษและส่วนเลยนะคะ ตัว เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1นะคะ ตัวเศษเนี่ยก็เขียนให้มันเอามาคูณกันนะคะ ได้ x ลบ1คูณ x บวก1คูณด้วย root 2ลบ root x กำลัง2บวก1ตัวส่วนเนี่ย มันคือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ ตัวหน้าก็คือ square root 2ลบ root x กำลัง2ส่วนตัวหลังเนี่ยก็คือ1มันจะได้เป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะคะ หน้าก็คือ root 2ลบ root x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบด้วยหลังกำลัง2ก็คือ1กำลัง2นะคะ ตัวข้างบนเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเนาะยังไม่ได้ทำอะไร ก็เขียนเหมือนเดิมก่อน แล้วก็ตัวส่วนนะคะ ตรงนี้ถอด ขออภัยนะคะ ยกกำลังแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็น2ลบ square root x กำลังสองนะคะลบ1ข้างบนเหมือนเดิมนะคะ ขออนุญาต copy นะ ตัวข้างล่างก็จะเหลือเป็น1ลบ square root x กำลังสองนะคะ แล้ว square root x ยกกำลังสองเนี่ยมันก็จะได้เป็นค่าสัมบูรณ์ของ x ใช่ไหมคะ วางเหมือนเดิม ข้างบนเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น1ลบค่าสัมบูรณ์ x โดยค่าสัมบูรณ์ x ของเรานะคะ เราจะดูว่าในค่าสัมบูรณ์เนี่ยจะถอดออกมาได้เป็นอะไรนะคะ เราก็ต้องพิจารณามาจากตัว x ตรงนี้นะคะ ซึ่ง เนื่องจากลิมิตนี้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ1นะคะ ก็คือเนื่องจาก x เนี่ยเข้าใกล้ลบ1เราก็จะได้ว่า x เนี่ยเป็นลบ ดังนั้นนะคะ ค่าสัมบูรณ์ x แล้วก็จะถอดออกมาได้เป็นลบ x นั่นเองค่ะ ไฮไลท์ไว้หน่อย โอเค เท่ากับ ข้างบนเหมือนเดิมเนาะ ข้างล่างเนี่ยก็จะได้เป็น1ลบลบ x ก็คือ1บวก x นะคะ1บวก x ก็เราเขียนให้กลายเป็น x บวก1ก็ได้เนาะ พอได้ x บวก1แล้วเนี่ย ตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ แสดงว่ามันตัดกันได้นะคะ ตัดทอนกันได้ ก็คือหารกันแล้วได้เป็น1เนาะ เราก็จะเหลือแค่ลิมิตของ x ลบ1คูณด้วย square root 2ลบ root x กำลัง2บวก1นะคะ เราก็จะแทนค่าเข้าไปเลยเนาะ แทนค่า x ด้วยลบ1นะคะ ก็จะได้เป็น แทน x ด้วยลบ1ก็คือลบ1ลบ1คูณด้วย square root 2ลบด้วย square root ลบ1ยกกำลัง2บวก1เท่ากับลบ1ลบ1ลบ1เนี่ยก็ได้เป็นลบ2แล้วก็ตรงนี้ ตรงลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยก็ได้1นะคะถอดออกมาได้เป็น1เนาะ2ลบ1ก็ได้1ถอดรากออกมาก็ได้เป็น1นะคะ1บวก1ก็ได้เป็น2ก็จะได้เป็นลบ2คูณ2ก็คือลบ4นั่นเองค่ะ เราได้ค่า a แล้ว โอ้โห ยาวมากเลยกว่าจะได้ a เนาะ เลื่อนขึ้นไปหน่อย ต่อมาเรามาหาค่า b นะคะ จาก b b คืออะไร b คือลิมิตของ square root 4x กำลัง2ลบ4หารด้วย2ลบค่าสมมูล x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราถอดรากออกมาก่อนเนาะ ก็จะได้เป็น4นี้ถอดออกมาก็ได้เป็น2นะคะ แล้วก็ตรง x กำลัง2เนี่ยก็ได้เป็นค่าสมมูล x ลบด้วย4หารด้วย2ลบ fx เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2นะคะ เหมือนกันเลยจากตรงนี้ก็คือเนื่องจาก x เนี่ยเข้าใกล้ลบ2นั่นก็คือ x เนี่ยเป็นลบ ดังนั้น ค่าสมมูล x ก็จะเท่ากับลบ x นะคะ b ก็จะเท่ากับลิมิตของ2คูณด้วยลบ x ก็ได้เป็นลบ 2x ลบ4หารด้วย2ลบลบ x ก็ได้เป็น2บวก x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2นะคะ เท่ากับ ตรงนี้เราก็ข้างบนเนี่ยดึง2มาได้นะคะ ดึงลบ2ข้างในก็จะเหลือเป็น x บวก2นะคะ หารด้วย2บวก x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2 x บวก2กับ x ลบ x บวก2กับ2บวก x เนี่ยมันก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมาตัดกันได้นะคะ แล้วก็จะได้แล้วเนาะว่า b เนี่ย เท่ากับลบ2ว้าว ได้ทั้งค่า a และค่า b แล้วนะคะ โจทย์เขาถาม a บวก b มีค่าเท่าใด แล้วก็จะได้แล้ว ดังนั้น a บวก b ก็จะเท่ากับ a มีค่าเป็นลบ4 b มีค่าเป็นลบ2ลบ4บวกลบ2ก็เท่ากับลบ6นั่นเองค่ะ